สนับสนุนคลิปดีๆโดย มีนสกินแคร์ สบู่รังไหมทอง
ผมคฑาชินบัญชรเฮงเต็กเฮียงว่องตักสินวิเศษหรือว่าแมจิกหรือว่าไพ่พิเภกนะครับคือไพ่ของชาวราศีมีนในเดือนเมษายนนี้เดือนนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาจะเลื่อนล่าช้าหรือไม่ได้อย่างที่คิดเพราะว่า7ดาบนี่คือภาพลวงตาที่รอคอยไว้คาดหวังไว้หรือว่าสัญญากับเราเป็นมั่นเป็นเหมาะนี่อาจจะมีเกณฑ์เลื่อนหรือว่าล่าช้าไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือ เตรียมแผน2แผน3แผน4เอาไว้ถ้าหากว่าเราจำเป็นจะต้องใช้เงินหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะต้อง เลื่อนกำหนดในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆอันนี้ดูให้รอบคอบเลยนะครับสำหรับในช่วงวันที่1ถึง10เมษายนชาวราศีมีนต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของตัวเองโดยเฉพาะทางเดินอาหารและก็กล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาด้วยแต่วันที่3ถึงวันที่5มีโชคดีจากเรื่องของงานและได้รับมอบหมายงานดีวันที่7ถึงวันที่9ระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องซ่อมรถซ่อมบ้านแต่เด่นสุดๆในเรื่องของความรักแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับของถูกใจจากคนรักด้วยวันที่11ถึงวันที่20เมษายนช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ย้ายจากราศีเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมีนต้องมีเกณฑ์ตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องงานการเปลี่ยนงานการเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายแผนกต่างๆตัดสินใจให้เด็ดขาดไปเลยนะครับความก้าวหน้ารออยู่วันที่12ถึงวันที่15เมษายนมีเกณฑ์มีลาภลอยฟลุกๆจากผู้ชายผิวสองสีอายุมากกว่าผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้ด้วยและวันที่16ถึงวันที่19เมษายนชาวราศีมีนต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะช่วงนั้นเสน่ห์แรงเป็นพิเศษจะมีคนมาขอเบอร์ขอ ID ไลน์หรือว่าอยากทำความรู้จักเพราะฉะนั้น เช็คกันนิดนึงว่าเขามีเจ้าของหรือว่าเรามีเจ้าของแล้วหรือยังอย่ามาโลก2ใบหรือว่าโลกซ้อนไม่ได้เลยนะครับ21ถึง30เมษายนเป็นช่วงเวลาที่เด่นสำหรับชาวราศีมีนในเรื่องของงานราชการทหารตำรวจและการลงทุนธุรกิจ21ถึง25ดวงชะตาฟ้าเปิดจะมีช่องทางในการทำธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นรวมไปถึงการลงทุนทั้งในเรื่องการเงินทองคำหุ้นช่วงเวลานี้จะมีเกณฑ์ลาภลอยฟลุกๆคนอื่นลงบ้างคนอื่นไม่ได้บ้างเอาเรามีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนหรือว่าสวนทางกับเขานั่นเอง28จนถึง30เมษายนเขาบอกว่าต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุกับเกี่ยวกับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรือว่าเกิดความขัดแย้งเข้าใจผิดหงุดหงิดกับคน รอบข้างได้แล้วก็ยังต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาที่เลื่อนล่าช้าหรือไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังช่วงนี้สบายๆเลี้ยงถ้ามีโอกาสก็สวดคาถานมามีมามหาลาภาอิติพุทธะสุวรรณังวาราชตังวามณีวาทนังวาพีชังวาอัตถังวาปัฏฐังวาเอหิเอหิอาคัจเฉยะอิติมีมานะมามิหังเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภแล้วก็เรียกสติในการใช้จ่ายเงินด้วยควบคู่ไปกับบทคาถาโมระปริตด้วยนะครับการเดินทางทิศเหนือทิศใต้การเดินทางทิศตะวันออกและตะวันตกเฉียงเหนือ4ทิศนี้เป็นทิศมงคลสวมใส่เสื้อผ้าสีเหลืองสีส้มสีอิฐสีม่วงเป็นสีมงคลเดือนหน้าเราพบกันเดือนนี้คิดดีทำดีพูดดีมีเพื่อนดีดวงดีแน่นอนนะครับสุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ครับ